ช่วงเวลาสำคัญแล้วก็ประทับใจที่สุด ก็จริงๆคงเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ได้ไปทริปด้วยกันนะฮะเป็นช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อาจจะมีแบบงอแงบ้างมีเข้าใจไม่เข้าใจบ้างแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เอ๊ะ เราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆในแต่ละทริปซึ่งผมว่านั่นแหละเป็น ปรับใช้ได้ ครับ จริงๆผมถ้าสามารถที่จะแบบ เอามาแบบผสมผสานกันได้ผมว่าลงตัวที่สุดโอเค ปัจจุบันคนอาจจะชอบอะไรที่เป็นคลาสสิกอะไรที่มันเป็นแบบ วินเทจอะไรเงี้ยแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันใช้งานได้จริงด้วยแล้ว ก็ดูมีความวินเทจด้วยผมว่ามันต้องมีการพัฒนาร่วมกันก็คือ มันพัฒนาจากความวินเทจมาเป็นทันสมัยซึ่งผมว่า Tag Heuer ก็คือตอบโจทย์ครับ นาฬิกาครับผมว่ามันก็คือชีวิตเราอะ ผมว่าอย่างผมอายุ35ย่าง36ให้เทียบ นาฬิกา วนรอบหนึ่งอ่ะผมว่าผมมา9 โมงเช้าเพิ่ง9 โมงเช้าคือผมเพิ่งจะเริ่มชีวิต ได้แค่9 โมงเช้าแล้วเนี่ยมันไปเที่ยงอีก ไปบ่าย 3อีกกว่าจะมา6 โมงเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าชีวิตผมเพิ่งเริ่มต้นเองครับ ก็ผมอยากให้ทุกๆเวลามันมีความสุขผมว่าตื่น หลับ กินนอนทำงานผมว่าผมอยากทำทุกอย่าง โดยที่มีความสุขรวมอยู่ด้วยในทุกๆเวลาใน24 ชั่วโมงของผม